แล้วเพชรรุ่งสอเกาเอง
วันนี้เจอแคนชัยนะ
ครับ
เคยเจอเขาบ้างไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งอ่ะ
ที่พลิกชนะมาคนนี้มาหรือว่าอีกคนหนึ่ง
ที่ที่แพ้
อ๋อพลิกแพ้เขาวันนั้นแล้วเรามาล่าสุดเลยพลิกพลิกใช่ไฟล่าสุดที่เราพลิกชนะหยกมรกตใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไม่แน่ใจแล้วร้อยกว่าครับ
อ่าได้ฉีดเท่าไหร่วันนั้น
สองหมื่นครับ
อะไรวะมวยเป็นรองเยอะได้สองหมื่นอ่ะวันนี้เราเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
จุดแปด
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะไปซ้อมอยู่ที่
สกอร์เองครับ
แถวแถว
ใต้หน่วยบุญพงศ์
ชกมวยมารวมๆร้อยกว่านะเราเป็นไงฝีมือหรือเข่า
ร้อยกว่า ครบเครื่อง
ขอบเครื่องนะสูง
ร้อยเจ็ดสิบ
คุมกี่โลรอบนี้
สี่ห้าโล
น้ำหนักปล่อยๆอีกทีหนึ่ง
ห้าเก้าหกสิบ
เด็กจากจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้กูเองครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจด้วยครับจะทำให้ดีที่สุด
ขอโชคดีครับผม
ครับเป็นการหาลำพูน บุรีครับ
เคนชัยวันนี้เกินไปเท่าไหร่เมื่อกี้เกินไปจุดหกอ่ะ
ครับ
อ่าเราชกกับไอ้ กับเขามาครั้งเนี่ยเราชนะเขาที่รังสิตไหม
ใช่ครับ
ใช่นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสองสิบสาม
วันนี้ร้อยยี่สิบสามเท่ากันนะไม่มีใครต่อใครวันนี้นะเราซ้อมอยู่ที่
รัตนบุรีครับ
กี่วันซ้อมมารอบนี้
ก็ประมาณเดือนสองเดือน
เราเป็นมวยไงฝีมือหรือเข่า
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะเจ้าเพชรรุ่งนะคล้ายๆกันมั้ง
ก็คล้ายๆกัน
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่าครับ สิบหกปีครับ
ชกสักแปดสิบเก้าสิบได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณนั้นนะสามไฟหลังเป็นไงผลงานเรา
ครับ ก็ แพ้สอง
ล่าสุดแพ้หรือชนะ
แพ้สองชนะหนึ่ง
แพ้สองชนะหนึ่งละล่าสุดแพ้ไหม
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้ไปสองเลยครับ
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบสามอ่ะ
ใช่ครับ
เอาละคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยกูเองครับผม
ก็ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจผมนะครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผม